ไม่เอาดีกว่า
ร้องเพลงให้ฟัง
ฉันร้องไม่เพราะหรอก
ร้องเพลงให้ฟัง
คุณก็รู้นี่นาว่าฉันร้องเพลงไม่เป็น
เพลงช้าง
ขอโทษด้วย ฉันไม่เห็น ช้าง ในเพลงของคุณ
ร้องเพลงให้ฟัง
ไม่เอาดีกว่า
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ไม่เอาดีกว่า
ร้องเพลงให้ฟัง
ไม่เอาดีกว่า
ร้องเพลงช้างให้ฟัง
ฉันร้องไม่เพราะหรอก
ร้องเพลงช้างให้ฟัง
ก็ได้ ถ้าคุณอยากฟัง ช้าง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 น้องเคยเห็น ช้าง หรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาว ยาว เรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่า งามี หู มีตา หางยาว เป็นไงบ้าง คงจะพอใจแล้วสินะ
มีแฟนยัง
ก็มีแค่คุณกับฉันนี่แหละ
เหรอ